ฮัลโหลมาคุยยังมามา
กำลังไปครับพี่วิ่งวิ่งไปพาวอยู่
คือ วันที่สิบสอง มีเล่นกับไอ สายสี่ ก็คือจะบอกอย่างนี้นะว่า ของอะ ถ้าเล่นกับกินังอะต้องออกกันเองแล้ว ออกกันเองแล้วนะ เพราะว่าพี่ไม่สามารถให้ได้แล้วเพราะกากินังก็จะเป็น อ่าสอ่าเล่นกับเขาก็จะเป็นแก๊งที่ พูดยังไงอะ เป็นแก๊งสุดท้ายที่มันได้ของอะ อืมเพราะแก๊งเรามันต้องเล่นอีกสอง story ถูกไหม สายสี่ story ที่หนึ่งกากินัง story ที่สองจากเราเราจะได้ของจากสภาเราก็ไม่ได้อันนั้นเราก็ต้องออกกันเองใครไม่มีของเลยสักสักสักอย่างบ้างอะแบบ เพนไม่มีเกาะไม่มีดีไม่มีมึงพูดนะไม่ต้องอายนะอันนี้กูถามแบบตรงๆเลยแบบลูกผู้ชายเลยก็ถึงเวลาขอไม่ได้นะถ้าขอบินบินออกแก๊งเลยนะโอเคไหมส่วนเรื่องไอ้หวังหวังต้องรอต่อนะพี่เปาเพราะว่าน้องน้องมันไม่ส่งเงินแก๊งไม่อะไรเลยเข้าใจอยู่ว่าข้างนอกมันสนิทกันหรือว่ารู้จักกันแต่ว่า
ครับ
เอออันนี้อันนี้ในในเกมอ่ะพี่มัน รับปากกันไปแล้วไง
เข้าใจครับได้ครับได้
เออว่าว่าว่าแบบมันมันจะส่งเงินแก๊งนะครับพี่สองเอ็มเดี๋ยวขอหลังเที่ยงคืนหลังอะไรอ่ะ
ครับ
หายเลย
อ่าฮะอ่าฮะเข้าใจได้ก็ตามใจตอนแหละครับ
ก็อยากถ้ามันอยากเข้าต่อก็ให้มันต้องมาต่อแล้วก็รับผิดชอบตัวมันเองด้วยเพราะมันมันไอแพไอแลนมันไม่ได้ส่งมากี่กี่สัปดาห์นะตั้งแต่สงกรานต์อะ
อืม
เพราะว่าผมจำได้ก่อนสงกรานต์ผมส่งให้มันตั้งแต่มันเข้ามา มันก็ไม่ส่งของแก๊งเลยไอของแก๊งอะมันไม่มีให้ส่งหมายถึงส่งเงินแก๊งไม่มีเลย
อืมอืมฮึอืมฮึได้ครับได้
ไม่รู้มันอยากเล่นจริงไหมหวังหรือว่ามันมาเล่นแบบปกติ อะไรผมก็เดาจะ
มันก็ stream มันก็ stream ตลอดนะแต่ว่ามัน
หวังหวังมันได้ตังค์หวังมันมีตังค์แล้วสามสามสี่
ไม่รู้เหมือนกัน
M เลยวันเนี้ย
ใช่เหรอมันทำไมมันไม่ส่ง
แต่แต่
มันก็บอก
แก๊งวะ
แต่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 วันนี้มันแค่มันแบบมันติดอะไรข้างนอกมันเลยแบบไม่ได้มา
ในกลุ่มอยู่ว่ามันมีตังค์
เข้าใจแต่เมื่อวานเนี่ยมันรับปากไปแล้วไงถูกไหมล่ะ
อืมอืมใช่ใช่
เพราะมันไม่ได้ส่งมาก็นานแล้วระดับหนึ่งอะ รับปากกันไปแล้วว่าจะมาส่งไอเลียงก็บอกว่ายังไม่เห็นมาส่ง วันนี้ก็หายอีก อ่ะไม่มีทุกทุกทุกคนมีของหมดใช่ไหมครับตรงนี้เล่นเอง
มีผมน่าจะหน่อยที่สุดครับเนี่ย
ไอแลนออกไปให้ให้แกงเยอะมากแล้วถูกไหมใครไม่พอก็มาเซ็ตกับมึงถูกไหม
มีครับมีครับ
มีใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะถ้ามึงไม่มีอ่ะอันนี้ไม่ได้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะเพราะว่าเวลาใครไม่มีอย่างเงี้ยที่เราเอาเขาเข้ามาเล่นด้วยอ่ะไอแลนมันก็ออกให้ก่อน
มีหรือเปล่ามีหรือเปล่าไม่มี
เออ จนของมันไม่มีอ่ะ ตัวไอแลนเองอ่ะแต่ไม่เป็นไรถ้าไอแลนไม่มีเดี๋ยวแลนมาเอากับพี่เพราะว่าพี่ก็เหลืออยู่ประมาณสี่ห้าร้อยตัว แบ่งฮะ
โอ้ยผมฟาร์มท่านเฮีย
ไม่มันเล่นสอง story ไงเล่นกับสายสี่ก่อน คนดูบอกว่าแลนมึงไม่อยู่ถึงเที่ยงคืนเหรอมันเลยออก
อยู่ครับแต่ว่าแบบพ่อว่างปุ๊บผมออกไปอยู่เทรนนิ่งเลย
เมื่อวานแลนไป training นี่หวังมันจะมาส่งเงินหวัง
ใช่
แลนไม่อยู่
ได้เหรอ
ใช่
ใช่ผมอยู่เทรนนิ่ง
อืมโอเคงั้นแสดงว่ามึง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 ไม่รอรับเงินมันแล้วมึงไปบอกมันเที่ยงคืนเพื่อ
ขาดเนี่ย
อ่าอันนั้นไม่ใช่ไหม
ตอนเที่ยงคืนอะผมตื่นมาอยู่ ไอยผมอยู่อยู่พูดผิด
แล้วมึงเจอมันไหม
ไม่ได้เจอ
ตอนนั้นก็สื่อสารกันไม่ผิด แต่ว่าวันนี้มันไม่มาอีกแล้ว อ่า ส่วนเรื่องเรื่องเรื่องเจตตี้ เรื่องเจตตี้ก็น่าจะต้องสับสับสล็อต เพราะว่าเจตน่าจะอยู่กับแจ็คเพราะว่าผมคุยแล้ว เพราะว่าก็เกรงใจเขา แต่ถ้า story ขาดอะต้อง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 การเขาอันเนี้ยต้องการเขา แต่ยังไม่ได้เอาเขาออกตอนนี้นะ เพราะว่า อ่าซีซีไม่อยู่ถูกไหมไอเลนเลยเข้ามาแทน
เฮียออกสล็อตเฮียวางออกครับแม่น
แทนสล็อตไอหวัง ใช่ก็แทนไอหวัง
จูบอกหน่อยไอซีกลับมาไหนจูบอกพี่ตอนนะ
วันพรุ่งนี้วันนี้พรุ่งนี้เนี่ย
กลับวันนี้ครับ เอ้ยกับพรุ่งนี้พรุ่งนี้
เล่นได้เล่นได้ ทัน คือตอนเนี้ยคนมันมาดีแล้วเว้ยแล้วก็ ไม่รู้ว่ากูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ มันมัน loop เดิมอ่ะเข้ามามันมันคนมันน้อยตลอดเลย ที่กูแอบใจหายนะเฮียกูแบบ ถึงแบบว่าพี่ไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย มึงเข้ามาสักสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดอ่ะสักสิบเจ็ดคนก็ได้สิบแปดคนอ่ะ ให้เพื่อนเห็นอ่ะอันนี้แบบน้อยมากเลยหกคน เก้าคนแปดคนอย่างเงี้ยใครเห็นบ้างอ่ะมึงมึงพูดดิ ตรงเนี้ย แต่กูเห็นแล้วนะตอนช่วงเย็นนะกูเห็นละ ทำให้กูเห็นเลยก่อนจะทุ่มนึงอ่ะ มีสิบกว่าคน
มีทุกวัน มีทุกวัน
มันเป็นเพราะอะไรอ่ะน้องใครมาบ่อยที่สุดอ่ะ
ผมครับ
เอาดีๆอะครับไอ้จุกเอาดี
จริงจริงครับจริงจริงถามพี่เปาได้ผมมาบ่อยครับ
ผม
ๆมาไหนช่วงเย็นน่ะเหรอ
ถ้าผมไม่ได้ไปข้างนอกอ่ะ
ผมก็มาพี่
สองสามทุ่มอ่ะ
ไม่อยากรู้อ่ะอ่ะไอ้ทาโร่อ่ะมึงมึงบอกมึงมามึงมึงมาเวลาไหน
มาตั้งแต่เช้าถามพวกพี่เดวิดพวกพี่มิลเลอร์อะ
มาแต่เช้าถึงกี่โมง
เห็นเห็นครับเห็น
ผมผมตื่นก็เก้าโมงสิบโมงบางทีก็เที่ยงก็เย็น
อ่ะก็เล่นยันยันเย็นอ่ะอ่ะ ใครใครบ้างมึงจะเห็นใครแบบแว็บแรกบ้างที่แบบเข้ามาช่วงเวลาเดียวกับมึงอ่ะแบบเย็นเย็นอ่ะ
พี่โออ่าผมพูดเลยนะ
อืม
พี่โอชาพี่รีเฟกพี่เดวิดพี่จุกเจษพี่คิมโตพี่กิต แล้วก็พี่มิลเลอร์
ไม่มีพี่หรอ
มีครับมีแล้วก็พวกพี่เซอร์
กูว่ากูรันตั้งแต่เช้าอะนะ
พี่ซิก
โหมึงเยอะจังอ่ะโอ้
พี่เควินก็เยอะเยอะไงพี่
เอองั้นก็ไม่ต้องงั้นงั้นงั้นพี่ก็ไม่ต้องห่วงแล้วเนาะน่าจะมากันเยอะแล้ว
ก็พี่พี่แลน อืม
อืม แล้วก็นั่นแหละ พี่ว่าน่าจะมากันเยอะอย่างที่มึงบอกแหละ
แต่มันไม่เคยเห็นครบแบบครบสล็อตอะ
อืมเดี๋ยวเขาก็เข้ามา มากันเยอะอยู่
เอ๊ะสนิทกันหรือเปล่าครับผมว่า
ต้องละลายพฤติกรรมอะพี่
เลยไม่อยากค่อยอยากเข้ามาเปล่า แบบสนิทบางคนแบบเข้าตามคนสนิทอ่ะ ตอนกลางวันตอนกลางคืนอะไรเงี้ยไม่ค่อยอยากอยู่
หัวแก๊งหายอะไรเขาพูดในกรณีที่ผมแบบผมหรือคนใหญ่เขาไม่อยู่ในเมืองครับ มึงลืลืลืมอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย
ครับผม
เดวิดโอชา ไอ้แล้วไอ้นี่อ่ะพวกวาสนา
มาหมดพี่
มานะครับพี่
แต่ไอ้ซิกกับกูเห็นบ่อย
ครับพี่
พี่เซอร์ด้วย
ในในสายตาพี่นะ คือซิกซิกพี่เห็นบ่อยมันมันจะอยู่ช่วงมาแล้วอ่ะเย็นมันก็มาแล้วอ่ะหรือว่าแบบ มันมาเออ
มิลเลอร์พี่ตอนเห็นบ่อยไหมครับพี่
ไม่รู้ครับไม่ได้ไม่ได้โฟกัสตรงนั้นมากมันถ้าจำได้อะก็จำได้เฉพาะคนที่เห็นถามว่ามาไหมมันก็มาแต่ว่ามัน เออ ในสายตาพี่คนเดียวนะคนอื่นไม่รู้แต่ไอดี้ก็มาไอดี้ไอดี้มาช่วงนี้ติดเกมแต่ยักษ์เนี่ยน่าจะเสียเพราะว่า ติดสาว มันติดสาวได้เว้ยแต่ แบ่งเวลามาเล่นหน่อยอะเล่นกับแก๊งมันยี่สิบห้าสล็อตเอง อะไรก็อะไรก็เอาให้หมดแล้วอะไม่อยากอยู่ที่เดิมไม่ให้มันย่ำต๊อกอยู่ที่เดิม เวลาเพื่อนมีเรื่องเงี้ยแม่งต้องเล่นปุ๊บแม่งแพ้แม่งเซ็งนะเว้ยเชื่อใจกันแล้วกันเนี่ยเฮียดีเฮียไปซ้อมกับเขายังได้สกอร์เฮีย รอบนั้นแม่งไม่ไม่ได้เลยใช่ป่ะเซตเก่าอะเซตแบบ กากอะเซตกากอะต้องพูดไปเลยอะถูกไหมไม่ได้สกอร์เลยถูกไหม ใครได้ไปซ้อมอะคิม
ใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยพี่ไม่ได้
เพราะว่าไม่ไหวเลย
เซตนี้เซตนี้ไฟยังสู้ได้ แบบไฟแยกยังสู้ได้แต่เซตนู้นไฟแยกสู้ไม่ได้เลย
แล้วคนที่ไม่มีเงิน ไม่มีเงินไม่อะไรอะรอแต่จะเล่นอย่างเดียวอะมันไม่ไหวนะเว้ยมึงยังเป็นปากฉลามบางครั้งแบบว่าพี่ไม่ได้ขึ้นมีดให้อะ มึงไม่ต้องน้อยใจนะเว้ยมึงมีเงินอะมึงก็พอ มีเงินมึงก็เก็บซื้อก็ได้พวกบูปินอะ ทำบูปินปักเอ้ยไม่ใช่บูปินไม้อะกับ เอ็ม ไน อะ ไม้มีหมดแล้วแหละผู้ผิดมี เอ็ม ไน หรือ dagger อะเพราะว่าพี่พี่มันต้องรอกาชาหน้ามา เพราะเหมือนว่าแบบพี่เติมมาเพื่อเอามาให้เราเลยอะ อืมเราต้อง active ตัวเองบ้างดิ แล้วมีมึงมีใครสนใจอยากขึ้นปืนไหมอ่ะมีกิจละหนึ่ง กิจคิดว่ากิจได้ปืนไปบวก
อ่ะของกิจชุตตี้จะครบร้อยชุดแล้วขาดไข่มุกแค่เจ็ดแปดเม็ดเอง
ร้อยชุดคือตีร้อยร้อยชุดเลยนะ
ใช่ใช่ ตี กันกันแต่พลูโตไข่มุกอีพีแล้วก็พวก
พิจารณา
โอส
อืม
ก่อนเลยก่อนเข้าแม่งบอกว่างอย่างนู้นอย่างนี้
โตนเออครบหมดแล้วเหลือแค่ ไข่มุกประมาณแปด
อืมจริงอันนี้
ตัวสั่นน
เก้าเม็ดเอง
อันนี้จริง
านๆไปทำให้ปวดหัวอีกละ
จริง
เดี๋ยว
จริงอันนี้จริง
รับเอาเข้าแบบ
อันนี้จริงโดเนทนี้โคตรจริงโคตรจริงเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งมันมัน ตามจริงอ่ะมันควรสล็อตยี่สิบห้าด้วยเว้ยไอ้เหี้ยแม่งมาแบบ สิบแปดยี่สิบยี่สิบอะยังโอเคเว้ยมันหลักยี่สิบนะ แต่สิบแปดสิบเจ็ดสิบหกเงี้ยไม่ไหวว่ะไม่ไหวหรอกปัญหาร้อยแปด แล้วก็ทาโร่ มึงมึงเองไปซื้อเสื้อไหมต้องไปซื้อตอนเย็นนะกลางวันไปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไปซื้อเลยพี่
ไม่เข้าใจทำไมต้องมาซื้อตอนที่แบบเออมัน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 จะเป็นอันเนี้ยพี่เข้าใจนะเว้ยว่าว่าเออมันมันเรื่องเรียนเรื่องอะไรแต่ว่าคือคือมันจะเป็นเวลาแกงแล้วอะเวลาเออที่เราเช็คชื่อกันอะ
ไม่ ไม่
ไม่อยากให้มองคนอื่นเอ้ยไม่คนอื่นมองเป็นแกะดำไง เวลามันมีตั้งเยอะ
ผมก็บอกแม่แล้วว่าค่อยไปพรุ่งนี้
เข้าใจอันนั้นนะพี่เข้าใจแต่อยากให้ต่อไปเนี้ยก็ทุกคนเลยอะอยากให้เคลียร์อะไรให้มันเสร็จไปหนึ่งทุ่มก็เจอกันแค่นั้นเองพอเวลาแบบว่าพอพี่ถามอะสมมติพี่ยกตัวอย่างอย่างไอแลนนะ แลนมึงเห็นใครมาบ้างช่วงเย็นประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะไอแลนก็บอกตรงๆเพราะไอแลนมันไม่โกหกอยู่แล้ว พวกมึงก็ไปโกรธมันว่าเอ้ยผมผมก็มานะผมก็มานะอะไรอย่างเงี้ยทำไมพี่แลนพูดอย่างนี้ ถูกไหมล่ะมันก็ทำการมันก็เป็นการที่แบบเราไม่ชอบกันอะไอแลนอะมันมันก็โดนเกลียดเปล่าๆถูกไหมก็คือความจริงอะรู้ป่ะวันหนึ่งแม่งมีคนมาขอเข้าแก๊งบอกปืนครบของครบอะไรครบไอ้เหี้ยเต็มไปหมดเลยกูยังไม่ได้ไปสนใจเลยกูก็มองผ่านเพราะว่ากูเอาพวกมึงไว้ก่อนเว้ยพี่ไม่คิดรับคนใหม่ในหัวเลยนะ ตอนเนี้ย ไม่อยากเปลี่ยนบ่อย
ไอ้ยักษ์นี้นะ ก่อนเข้าไอ้สายฟ้า มันเคยพูดไว้นะ ลองไปย้อนดูนะ
โอ้ได้ครับ
ดูคนต้องดูนานๆ
อืมแล้วเออไอฟิกมันมันใช้ผมสีฟ้าแล้วไอ้ใครไปใช้ตามมันอะ
ไม่ว่าจะเซตไหนก็เหมือนเดิมอะพี่
ไอเจเหรอ
อะไรเซอร์
เรื่องเดิมๆ
เจมันส่งนี่อยู่แล้วนี่
อ่าแล้วไอ้นี่ใครอะหัวฟ้าเจสเหรอ
เซอร์ครับเซอร์นะเซอร์
อ๋อเซอร์โอเค แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเวลาเราไปซ้อมอะ เราไปซ้อมจะพูดยังไงอะพอซ้อมเสร็จอะเราก็ ไม่ค่อยอยากเข้าเมืองแล้วก็คือซ้อมเสร็จกูไปนู่นไปนี่ละแต่ก่อนอะพี่เป็นคนแบบพูดยังไงอะขี้เกียจซ้อมนะแต่แบบอยากโฟกัสว่าเอออยากเก่งอยากไปข้างหน้าต่อแม่งอะเออมาซ้อมแม่งเลยเถอะเพราะว่าบางคนแบบ stream เอาคนดูแบบมันคนดูมันตกแล้วก็คนดูมันไม่ชอบมันเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากดูแล้วซ้อมอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ก็ไม่สน เพราะตอนนี้อยากโฟกัสแก๊งไอ้ไอ้งานจ้างไอรีซิตี้อ่ะเขาก็ทักมาข้างนอกบอกว่าวันนี้ได้ไปเล่นยังครับ แต่เขาก็ดีเขาเข้าใจยังไม่ได้ตอบเขาเหมือนกัน เขาบอกว่าเดี๋ยวจะบอกเขาตรงๆนี่แหละว่าติดธุระอยากให้มึงแบบตั้งใจนิดนึงเล่นมันไปเล่นกับแก๊งไหนก็แพ้ ยากถ้าเป็นแบบเนี้ยสู้หน่อยน้องแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าชื่อไม่ใครใครโดนปรับเรื่องตู้น้ำนะห้าแสนอะเยอะๆอะทำไมอะทำไมถึงโดนปรับอะ
เหมือนว่ากางเกงไม่เหมือนอย่างเดียวพี่แล้วก็โดนเลย
ไม่รู้ว่าเขาประกาศบ่อยแล้วอันนั้นเราไม่ได้อ่านใช่ปะ
อ่าเดี๋ยวอธิบายอีกรอบหนึ่งไอ้เล่นตู้น้ำอ่ะต้องใส่เสื้อกางเกงเหมือนกันและคนที่มีแก๊งแนะนำถ้าเกิดไปกับเพื่อนที่ไม่มีแก๊งอ่ะแนะนำอย่าใส่เกราะไปเพราะว่าเวลาตายแล้วเกราะเด้งปุ๊บก็โดนปรับอยู่ดี
อืมแล้วก็อีกอันหนึ่งชื่ออะสำคัญนะชื่อในเมืองอะ มันโดนปรับกี่แสนนะชื่อไม่ตรงอะ ส
สองแสนมั้งครับ
นั่นแหละโอเคมีกิจหนึ่งกระบอก
พี่ตอบ
ครับ
สภาขายปืนด้วยเหรอครับ
เฮ้ยรูปใครอ่ะพี่
ขายปืนด้วยเหรอครับปืนบวกศูนย์
เดี๋ยวฟังเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดฟังเรื่องเปิด
โอ้
ของเขาไม่ได้มีสวัสดิการนะ
ย
หกกระบอกมั้งที่เขาจะมีแต่ว่าเขาต้องเสียเพิ่ม
ก็คือก็คือก็คือเรามันไม่ได้ขายก็คือเราเล่นชิงแลนด์ใช่ไหมมันให้มาหนึ่งกระบอกถูกไหมต้องซื้อกับมัน
สองครับได้มาสอง
อ่าเราในราคาเท่าไหร่
ห้าเอ็มครับ
ห้าเอ็ม
อ่าสองกระบอกห้าเอ็มหรือกระบอกละห้า
กระบอก
กระบอก
กระบอกละห้า
ละห้า
ละห้า
อ่าก็สิบ ก็รวมเป็นเจ็ดถูกไหม เพราะยังไม่มีใครเอา
ใช่ครับว่ารู้ว่าสวัสดิการเฮามันได้จักกระบอกอะ
ห้าครับปืนได้ห้ากระบอก
มันจะมีเจ็ดนะทั้งหมด
เออ
มึงอย่าปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยจุก
แต่เหมือนเขาเหมือนเขาบอกว่าไอ้ปืน ห้า เอ็ม อาจจะไม่ไม่ไม่แบบไม่ผูกมัด
ซื้อติดตัวเลยครับพี่ปืน ห้า เอ็ม อะ
ระหว่างเงิน ห้า เอ็ม กับไปขึ้นเอง
เป็นปืนสวัสดิการต้องตีถึงโบส
อะไรนะครับ
ระหว่าง ห้า เอ็ม กับขึ้นเองอันไหนมันคุ้มกว่ากันอ่ะ
ขออีกรอบหน่อยอะไรนะ
ไม่ถึง
ระหว่าง
ไม่เดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวฟังมันพูดอะไรนะ
ระหว่าง
เป่าวงมาหน่อยน้อง
อ่าพูด
ระหว่างห้า
ผม
เอ็ม กับขึ้นเองอันไหนมันดีกว่ากันนะพี่
ฟังพี่ดีๆนะ ฟังดีๆนะจากปากดีๆนะมาบ่อยๆมาตรงเวลา แค่นั้นพออย่าอย่าเพิ่งถามเรื่องปืนโอเคไหม
ครับพี่
มันดีเหมือนกันหมดครับถ้ามึงมาบ่อยๆมึงเห็นหน้าบ่อยๆแล้วก็แบบไม่มีตำหนิอ่ะได้อยู่เว้ยอันนั้นอ่ะไม่เครียดครับแค่มันดูมันมึนๆลดความมึนน้อยลงแค่นั้นเองเวลามึงพูดไปอ่ะพี่จะสอนมึงอย่างหนึ่งนะมึงอย่าโกรธพี่นะเวลามึงเล่นกับคนอื่นอ่ะมันไม่ใช่คนเดียวเว้ยเขา stream มันมันมีคน stream ตั้งเยอะถูกไหมไม่ใช่ว่าแค่พี่คนอื่นเขาก็ stream แล้วมึงไปพูดอย่างนั้นอ่ะเออมันออกไปอ่ะบางคนเขาจะเกลียดปากเอา
ขอโทษครับ
เออมึงไม่ชอบเขามึงก็เก็บไว้ในใจแค่นั้นเองสมมติมึงไม่ชอบตรงไหนมึงก็เก็บไว้ไม่ต้องพูดเว้ยพอพูดปุ๊บมันมีคนเอาไปตัดต้องอยู่ให้เป็นนั่นแหละก็พยายามอย่าไอ้นี่อารมณ์ร้อนแบบออกหน้ากล้องมึงรู้มึงรู้อะไรมึงก็เก็บไว้แค่นั้นเองเวลาพูดอะไรออกไปอ่ะมันมันมันฟังได้เว้ยแต่ว่าคนที่ฟังมันมันคือแก๊งเขาอ่ะเขาอาจจะมาดู react แบบเออว่าที่เราแพ้เขาเยอะๆอะเป็นเพราะอะไรถูกไหมแล้วเขาไม่ได้ยินเสียงมึงพูดอย่างนั้นอ่ะเขาก็อาจจะไม่ชอบก็ได้ไม่ชอบปุ๊บมันก็ถามว่าแบบถ้าไม่ชอบปุ๊บเห็นมึงพูดอย่างนั้นเขาก็มาเจอมึงในเมืองเขาก็แบบกวนส้นตีนอ่ะแค่นั้นเองมันไม่มีหรอกนะไอไอไอ ซีร้อยอ่ะมันก็ต้องเอา โอ ซี ผสม ไอ ซี ด้วยเว้ยอารมณ์ส่วนต่างข้างนอกอ่ะแล้วตอนนี้มีมีใครแบบมีเงินยังไม่ถึง M อีกไหมมีไหมครับมีคนไม่ถึง M ไหม
ผมครับเพิ่งเอาไปซื้อรับเกาะรับเอดี
อ๋อ
เหมือนกันครับ
เอาไปเลยครับ
อ๋อรับก่อนรับเอดีโอเค
ใช่
ยังไม่ถึงครับพี่
ไอใครวะไอเจเจเจได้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 มีดแล้วใช่ไหม
มีแล้วครับพี่พี่ต๊อด
ใช่ใช่
ได้มีแล้ว
โอเคครับ
โอเคครับพี่
ใครมีบูปินมีดบ้างอ่ะแล้วยังไม่มีมีดอ่ะมีไหมใครยังมีปากฉลามอยู่ครับ
แล้วก็พี่เซอร์
เจอใครมีใครบ้างอ่ะมึงเปลี่ยนหัวกันบ่อยอ่ะมึงห้ามเปลี่ยนบ่อยเดี๋ยวไม่ชื่ออะไรอ่ะ
รอนไม่รอนเควิน
เควินครับเควิน
เควินกับรอนอืมพี่มีไวเบให้ตีได้นะแต่ว่ากล่องตีไม่มีจะต้องรอ
พี่
ไม่รอ
พี่มีของตีพี่มีของตี
กล่องกล่องตีพี่เปาเหลือเท่าไหร่ครับมันต้องใช้ทั้งหมดสองร้อย
เติมล่าสุดน่าจะเยอะอยู่นะ
สองคนกับสี่สี่
ใช่
สองเหลี่ยม
ตอนแรกกูยังเห็นนั่งขำกากีนัง แต่ยังไงก็สู้สู้น้องพวกพี่ชินแล้ว
<laughs> โอเคครับ
ว่าพี่ต๊อดทำเหมือนเดิมก็ดีนะครับพี่ ที่ให้มาเล่น airdrop เที่ยงอ่ะ ถ้าพี่จะเอาคนให้มาเอา
มันจะ แล้วแล้วตอนนี้ใครใครเรียนบ้าง
เจสโอเว่น
มันยังไม่เปิดเทอม
ใช่ไหม
เปิดเทอมค่อยไม่ว่ากัน
เฮียอีแหม่มอาโวคาโดหน้าตุ่นโอเวอร์
ใครยังเรียนอยู่บ้างขอดูหนะอ่ะคนเรียนเยอะจังวะ ใครเรียนมึงบอกไปทางสายดิ
ต่อวิชา
ไม่มันจะเปิดเทอมแล้ว มันจะเปิดเทอมแล้ว เพราะว่ามึงจะบังคับอ่ะเข้าใจอยู่มึงจะเล่น airdrop ลูกเที่ยงเข้าใจไหมแล้วทีเนี้ยถ้าน้องมันไม่มาเออจิตวิสัยมันมันมันไม่ได้อ่ะก็จะพูดยังไงมันมาไม่ได้อ่ะจะได้รู้ว่าคนในแก๊งที่แบบว่าอยู่ในเมืองช่วงเที่ยงเพราะมันโอ้โหเยอะมากอืมมันเปิดสิบห้าสิบหกอ่ะ
ยังไม่ปิดเลยจ้ะ
พี่ตอนนะพี่
ครับ
แต่แต่ของผมเรียนแค่วันเดียวไม่นับไหมพี่แค่เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงอ่ะเรียนแค่วันเดียว ทุกอาทิตย์แค่วันเดียวครับ
เออไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่อยู่กับนี่เลย ไม่ไม่ครับ อยู่นี่ก็ได้ครับงั้นก็เยอะงั้นไม่เป็นไรครับงั้นเข้ามาเลยก็ได้งั้นมันไม่ได้หรอกแลนมึงจะให้แบบว่าสิบกว่าคนมามาเล่น airdrop มันไม่ได้เลยอยู่แล้ว
ผมผมรู้อยู่แล้วว่ามันเล่นบ่ได้อ่ะ
เอองั้นไม่เป็นไรแต่ขอขอแค่ทุ่มหนึ่งมา late ได้ไม่เกินที่ไม่เกินทุ่มสิบห้าแค่นั้นเอง
แก๊งอื่นดันปืนต้องช่วยกันหาของแทบบ้า แก๊งมึงแค่ต้องเข้ามาบ่อยๆ ยังมีปัญหา
อันนี้ก็จริงครับพี่พัชรดล
อยู่ อยู่ในเมืองกันนะเยอะๆอ่ะ
มึงใช้ดังๆดี shouting ดีมึงพูดอ่ะ
โหลได้ยินป่ะครับโหลโหล
อืม
ได้ยินครับ
อยากให้เวลาแบบทุ่มหนึ่งอ่ะหลังจากเข้าเค้ก
เกินครับพี่พี่พี่
เสร็จอะเราพร้อมตลอดอ่ะในเมืองอ่ะเล่นในเมืองไว้มีมีหยังให้เล่นตั้งเยอะ อยู่ในเมืองมีซ้อมก็ไปซ้อม แต่ว่าเขามากับอยู่ฮอดหกทุ่มอ่ะก็จ้างออกไปก็ได้
มึงเชื่อไหม มึงไม่ต้องแปลกใจนะเว้ยที่เราไปไหนจะโดนส้นตีนอ่ะ มันมีคนรอชิมเราอยู่แล้ว มันอยากลองอยู่แล้ว เออ ไม่ว่าจะเป็นแก๊งเล็กแก๊งใหญ่แก๊งอะไรเขาก็อยากเล่นกับแก๊งเราแค่นั้นแหละ มึงวางตัวหน่อยนะเว้ย มึงไม่อย่าไปหาเรื่องเขานะ โอเคปะแบบว่า สมมุติว่ามึงแบบแล้วกูกูแบบเห็นไหมที่นี่แก๊งเล็กว่ะฮัลโหลน้อง อะไรอย่างเงี้ยไปหาเรื่องเขาอะไม่เอานะเว้ยมันมันดูเลื้อน อืม อยากให้เขามาหาเรื่องเราดีกว่า แพ้มาไม่อายด้วย ไปหาเรื่องเขาอย่างเงี้ยแม่งกูกูไม่รู้อ่ะไปหาเรื่องเขาแล้วไปแพ้แม่งก็น่าอายอ่ะอืม ไปหาเรื่องเขาแท้ๆเสือกโดนเขาก็ทืบกลับมาอีกมึงว่าเราจะเป็นที่หนึ่งได้ไหม
ได้พี่
ได้ตอนไหน
ได้พี่ได้ได้
เอาที่เรา
ต้องเล่น story แบบทีๆเลยอะ
เอออะไรถูกต้องเล่น story บ่อยๆแล้วก็เล่นแล้วก็เข้าใจกัน
แบบเล่นวันวันเว้นวัน
อย่าอย่าติดเล่นเยอะ ติดเล่นได้ แต่อย่าติดเล่นบ่อย บางคนแบบบางคนเขาก็จริงจังนะต้องพูดอย่างนี้ว่าบางคนมันจริงจังเกินมันมันไม่อยากแพ้อะอย่างไปซ้อมอะกูกูกูว่ากูว่าต้องมีนะไม่ใช่แค่กูคนเดียวที่แบบว่าไม่แบบไม่อยากแพ้อะไม่อยากติดเล่นอะคือกูมาซ้อมแต่มันก็ไม่กล้าพูดไงกูว่ามี
ถ้าเกิดแบบอยากให้แก๊งพัฒนาไว้เล่นวันเว้นวันก็ work นะ
วันเว้นวันได้แต่ว่าของมันไม่อำนวยเดเนี่ยอย่างอย่างลงดันอย่างเงี้ย มันได้ของเยอะกูก็อยากให้พวกมึงมาเอาของเว้ยไอ้เหี้ยของฟรีอะที่เมืองมันแจกอะมันเยอะจริงๆนะเว้ยเกาะ จริงๆนะ ไม่อยากให้มึงขาดเลย ขาดก็ได้เว้ยขาดได้แบบสุดท้ายมึงก็ขอขอแค่มึงเข้ามามาเอาเกาะสักหน่อยนึงอะ เหมือนเขาแจกอะมึงแค่ลงดันไปเฉยๆอะอันนี้ยังดีนะแค่ปืนสามกระบอก ถูกไหมถ้าปืนครบแก๊งเมื่อไหร่อะโอ้ย ห่างฟ้าไงเหวเลยถามว่า ปืนอะต้องถ้าถ้าสมมติมันเล่นได้หมดก็ มันเล่นได้หมดแล้วอะแล้วมึงยังช้าอยู่อย่างเงี้ยมันต้องมีคนออกเว้ย เพื่อแบบว่ามันมันเป็นทางลัดอะ จะมานั่งขึ้นให้แต่ละกระบอกอะโอ้ไม่ไม่ไหวอะเนาะพี่เปาเนาะเหนื่อยตายอะบวกสี่บวกสี่บวกสี่แบบยี่สิบห้าคนมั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 นไม่ได้หรอกมึงต้องกระตือรือร้นด้วย
ใช่ใช่
เรียนกับแก๊งแค่นี้ พวกมึงคิดไม่ได้หรอว่าต้องลาออกมาเล่นเกม
หืม
เราต้องรักแก๊งยิ่งชีพ
อันนี้อันนี้เล่นได้ปืนได้สามกระบอกนะเว้ยมึงอย่าปล่อยชิวนะแต่ว่าถ้าวันไหนวันหนึ่งมันมันเล่นได้หมดแล้วอะ
อืมอืม
แก๊งเราเป็นรองทันทีเลยนะเป็นรองแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะปืนเรามีแค่ไม่กี่กระบอกเองสามสี่กระบอกเอง บวกสี่นะ
ไหนจะต้องขึ้น เอ็ม เค ทู กับพัดอีกใช่ไหม
โอ้เยอะเยอะครับเยอะผมเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วมันเฮี้ยน
เป็นพันล้านอ่ะจะถึงหรือเปล่าไม่รู้
ใช่
เลยอ่ะ
ก็
อืม
ก็แบบว่า ก็คือน้องเราไม่มีอ่ะเออไม่ฟาร์มอ่ะแต่เราก็อยากให้มันเสร็จเสร็จอ่ะ พอได้ปืนแล้วก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าพี่
ขอกระสุนหน่อย
อืมไม่ใช่พี่ครับผมมีธุระต้องไปต่างจังหวัดหลายวันพี่เอาสล็อตผมออกก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้ตัวตัวปืนบวกสี่ พอได้ปืนบวกสามปุ๊บ พี่ ผมต้องไอ้ผมมีผมผมว่าผมไม่เหมาะว่ะพี่ผมยังไม่พร้อมอ่ะเอาผมสับกับใครก่อนได้ไหมพี่ มีอาวุธอะไรอ่ะมีดไม้ปืนบวกสามครับ ผมขอพักก่อนพี่ เอออย่างเงี้ย มันก็จะวนลูปอย่างเงี้ยแล้วเพิ่งเราเพิ่งขึ้นปืนให้ไปแบบสัปดาห์หนึ่งอะ
เจอหมดแล้วอย่างเงี้ย
เจอมาหมดหลายรูปแบบอ่ะมันก็ดูอย่างเพื่อนไอ้ดีดิมันชื่ออะไรนะ ไอ้ก้าอะไรนะดี
ออกก้า
เอาเอาก้าครับเอาก้าครับ
เออ โอ้ยนี่ตอนอยากจะเข้ามายืนอยู่ตรงนี้เลยหน้าสภายืนข้างๆเป็นซีเลย น้องมีอาวุธอะไรครับอ่าไม่มีครับมีปากหลามทอง อืมผมเลยถามว่าว่าแบบ เรียนไหม ผมไม่ได้เรียน มีคอมอะไรเก้าพันแปด X อะเอ X อะไรไม่รู้มันอะโอ้คอมแรงนะ แล้วมันก็ปมันก็บอกว่ามันเคยเป็นหัวแก๊งนู่นหัวแก๊งนี้สามแก๊งอะมันเคยเป็นมาก่อนพอเข้าจริงๆหายจ้อยอาวุธขึ้นฟรีประสบการณ์เยอะได้แล้วก็ไป ปืนบวกสี่อะมันยากนะเว้ยตอนนั้นขนาดค่าเงินแม่งเฟ้อแม่งยังไม่ได้อ่ะ ถามไอแลนด์เนี่ยไอแลนด์นะไอแลนด์อยู่กับมากี่ season อ่ะ
สองครับสอง
อ่ะมึงมีปืนบวกอะไร
บวกสาม
อ่ะถ้ามึงไม่เก็บเงินกันอะแล้วมึงไม่ฟาร์มกันอะ มันก็ยากอะจะให้ไปเล่นในนี่เหรอไปเล่น อะไรนะเล่นร้านเหรอ มึงขยันหรือเปล่าอ่ะจะไปเล่นร้านอ่ะ คนก็มาไม่ครบ
ได้ เอส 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 ทำน้องกูงอมไม่เป็นไรเดวกู้ไปลงกับติ่ง ดี เอ็ม จี
ได้ครับได้ครับครับเนี่ยเดี๋ยวแพทย์ต่อไปแม่ง เฮี้ยนเฮี้ยนมากๆต้องเล่นปืนได้หลายๆต้องเล่นปืนทุกคนอ่ะมึงคิดว่าไงอ่ะ ถ้าแพทปืนมันมาทุกคนอ่ะ ยี่สิบห้ากระบอกอะเล่นเป็นไฟตรงวาง อี เอ็ม พี อะไรอย่างเงี้ย วาง zero point อย่างเงี้ยเฮี้ยนพี่ผมโดนปืนกดพี่พี่ปืนเรามีกี่กระบอกมีสี่มีห้าฟาร์มถ้าไม่ไม่ไม่ฟาร์มก็ความรู้รอบตัวนิดนึง หน้าด้านหน่อยเป็นแมงดาอันนี้กูแบบพูดแบบไม่รักษาน้ำใจเลยกันเป็นแมงดา มึงเจอผู้หญิงคนไหนอ่ะเออมึงเจอผู้หญิงคนไหนอ่ะ ก็เป็นลูกเขาไม่งั้นก็ขอเป็นเป็นแฟนเขาอะไรก็ได้ไว้เพื่อให้ตัวมึงแบบมีของอ่ะเอออันนี้กูพูดแบบตรงนะมันเป็นโลกวัฏจักรอ่ะ
ซูปะซู
เอออ่ะอย่างวันวันนั้นไอ้ดี้ดี้ออกมาบอกเพื่อนดิอ่ะวันนั้นอยู่โต๊ะบาร์มันมีแก๊งแก๊งหนึ่งละกันมันมีแม่ แม่นั่งเล่นโป๊กไม้ละสามสี่แสนเพื่อเอาเงินให้ลูก ลูกก็ขอเงินแม่ทีละสอง เอ็ม สาม เอ็ม ไปเล่นบาร์ไอ้เล่นโป๊กอ่ะ
ลูกมันก็อะไรนะมีหนูหมดตัว
อืมแป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเอาให้เอากี่ เอ็ม เอาสอง เอ็ม ครับเนี่ยก็ได้ละ รอบตัวมึงต้องมีเว้ยไอ้เหี้ยมันมัน กูไม่อยากพูดคำนี้เว้ยแต่ว่ามันมันต้องทำอ่ะถ้ามึงเป็นคนขี้เกียจนะแต่ถ้ามึงเป็นคน
ได้ซูป
เออถ้ามึงเป็นคนคนขยันหน่อย มึงก็ ฟาร์มมึงเป็นคนขยันหน่อยมึงก็แค่ฟาร์มหรือว่าฟาร์มกับเขาจะไม่ต้องโดนพูดได้อย่างใครอ่ะแม่โมจิอ่ะใครแม่ใครชื่อโมจิอ่ะเป็นสภาซิกกับใคร
แม่แม่แม่ผมไกซีพี่
เอออันนั้นก็รวยแต่มึง
เขาให้อะไรไม่ได้ครับพี่
อืม มึงถ้า ถ้าให้ไม่ได้มันก็ไปขอเป็น คนอื่นก็ได้เป็นลูกเขาเป็น อะไรเขาก็ได้สำหรับพวกขี้เกียจนะไม่ใช่มึงกลับไปมึงไปสู่แบบเต็มระบบโอ้ยแฟชั่นผมขอใส่เด้งวัดแม่อะไรอย่างงี้ไม่ได้นะมึงค่อยเป็นค่อยไปเว้ย แต่ว่าถามว่ามันมันดีไหมมันไม่ดีหรอกมันมันดูแบบ ทุเรศอ่ะเออแต่มันก็มันมันก็เป็นวัฏจักรอ่ะของ FiveM อ่ะแต่ทางที่ดีกูไม่รู้ว่ารอบตัวพวกมึงมีไหมแต่ว่าของพี่มันผ่านอะไรมาเยอะมันมัน มันหนาเออ หมายถึงหน้านะ
ไม่อยากคิดเปิดเทอมตามยากข้ออ้างมาเต็มทำนาย
จริงๆแล้วพี่เปามีอะไรจะคุยกับน้องไหมครับพี่
ไม่มีครับไม่มีครับน้อง
ก็
ตามตอนแหละนั่นแหละ
ก็ก็นั่นแหละครับ ถึงเราไม่ได้เล่นในเมืองเราก็ไปซ้อมแล้วก็วันที่สิบสอง สามทุ่มเล่น story ไม่ติดเล่นสายสี่มันแข็งแล้วนะกูย้ำว่ามันแข็งแล้วนะ
อืม
มันเล่นจนมันแข็งนะเราแพ้มันได้นะกูอยากเล่นแบบ ให้เนียบอะอย่างน้อยแบบ ขอไข่อะ ตั้งใจเล่น อย่าประมาท เชื่อใจไอ้คนสั่งเยอะๆอย่างน่าจะเป็นเจตตี้อะต้องเล่นกับเราก่อนเอออันเนี้ย กูว่าแล้วกูลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง และลืมมาทุกวันด้วย อันเนี้ยเพิ่งคิดได้ ที่ขอเลยสุดๆ คือ ถ้าเจอเพื่อนตาย ไม่รู้ว่าแบบมันโดนยิงล้มหรือว่าอะไรอะขอให้แบบว่ามึงอุ้มมึงอุ้มมันก่อน โอเคป่ะหยุดเล่น รู้แล้วแหละว่ามึงจะปิดมันอะอย่างเงี้ยมันมันชุบอยู่มึงจะปิดมันแต่เพื่อนตายอยู่ข้างหลังอะเอาเพื่อนก่อนนะโอเคไหมครับ อย่างน้อยมันเสียเวลาแค่แบบสิบห้าวิสิบวิเพื่อชุบอะอืม หรือว่าจะโดนปิดมึงก็ต้องเสี่ยงอะเพื่อให้เพื่อนมันมันได้เกิดอะโอเคไหมเออให้มันเป็นซอมบี้อะมึงรีกันโหดยังไงมึงก็ชนะเว้ยแค่นั้นเองขอขอเน้นๆเลยขอแบบ ขอเพื่อนอะรีโหดๆอะย้ำเลย เดี๋ยวมันก็จะฝึกมันก็จะชินไปเองเว้ยว่าว่าว่าแบบว่าเออเฮียกูต้องรีเร็วว่ะรีเร็วแล้วแม่งชนะรีเร็วแล้วแม่งชนะรีเร็วแล้วแม่งชนะ เพื่อนแม่งเกิดเป็นซอมบี้โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็หลังจากนี้ก็สู้ๆน้องอันไหนแบบ พี่พูดไม่โอเคก็ก็ขอโทษ ขอโทษทุกคนอยากอยากให้ทุกคนตั้งใจเล่นแค่นั้นเองเพราะว่าไม่ได้แค่แค่เราเว้ยทั้งแฟนคลับเราที่มึงมาอยู่อย่างเงี้ยเขาสนับสนุนเขาก็อยากให้เราไปข้างหน้า แค่นั้นเอง
ครับพี่
เออ ก็แยกย้ายไม่มีอะไรพรุ่งนี้ก็
ขอบคุณครับ
เจอกันพี่อ่านพี่อ่านเข้ามา พี่เข้ามาพรุ่งนี้พี่เข้ามา
มากันตลอดนะเพื่อนพรุ่งนี้มามา
เออปรับปรุงใหม่ปรับตัวใหม่
มาเว้ยเราลั่นเว้ย
มาทุกคนด้วยเพื่อนคิดซะว่ามาเล่นเกมกับเพื่อนอ่ะเรามาด้วยกันทุกคนด้วยเพื่อน
แต่เหมือนเล่นไม่ได้มาเล่นเกมนะเพื่อน
เอาพูดดีๆเพื่อน
ว่าไง
เอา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 ไอ้ยี่กูมาเล่นเกมกับเพื่อน
ใช่เหรอครับเพื่อน
ทุกคนใช่ครับ
นายก็พูดไปเพื่อน
ผู้หญิงผมไม่ยุ่งครับ
โอเคเจอกันน้องพี่ไปนอน
โอเคครับ
ครับเจอกันครับพี่ฝัน
เจอกันครับเจอกันน้อง
พี่ต่อเจอกันครับพี่พี่ต่อเจอกัน
โอ้ย
ใครไอแลนด์เหรอ
เออเดี๋ยวเว้ยหาบักเออร์ป่ะมีใครจะไปหาบักเออร์บอกว่า
ราคาประมาณ
ใครนะพี่
ประมาณหมื่นกว่าบาทครับหมื่นกว่าบาทน้องถามสเปคคอมครับครับผม
อ๋อ
โหลไอรอนอยู่ไหนอะรอน